ทาง อยากให้เก็บกลางทางเว้ย
เก็บกลางทางเฮ็ดจังไดล่ะ คนละเครื่องกับคนใจ
คนละเครื่อง มีเก็บกลางทาง
สวัสดีครับ
เออคนขึ้นไว้
แก้มโดนอะไรอ่ะ
นั่นแหละตัวนั้นนะ
ไปเบิ่งคอนเสิร์ตไป
เอา มันคือติด อุ้ยเป็นหอยเลย
เอานั่งหอมแก้มกันอีกดิ
เออ
อ้า
เป็นเฮ้ยรีบอก
เดี๋ยว
เออ
เป็นหอยลิบเลย
เอายาขึ้นเป็นเซินขึ้นได้ปะ
พี่ล่าไปจัดการมา เห็นว่ากล้องบังเขาแอบ
เออเป็นว่ากองบังแหม่เขาว่า
เขาว่าอันเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก
เขาบอกว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก
เขาประชุมงานกันอยู่ฟังนี่เรียกจังสี่ว่ะ เขารักแค่ไหนกันสูงหันน่ะ
มีคนเห็นเหรอ
โอ้เซินขึ้นเนาะ
มีคนเห็นเหรอ
มีแค่นิดเดียวแต่คนดูก็
200 กว่าคนน่ะแต่เกี้ยคนเห็น 200 กว่าคน
300
ไปยังคนเขาก็เซินขึ้นอ้างว่าผู้บ่าวกลับมาจากลาวจังสี่ล่ะบอก โอ้
เขาบอกว่าเห็น
บ่มีไผแคปชั่นมาที่นี่
ไม่มีคนแคปทันหรอกเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก
ไม่ทันหรอก
ว่าเอาแค่ประทันเอาไม้สนะเอาไม้เด้อ
เขาบอกว่าเต็มสองตาเลยค่ะ
เอาไม้ เอาไม้เด้อเนี่ย
เดือนสองตา เป็นคาน่ารัก
ย่าสาผมจังไงผมอโล่หอมหอมย่าสาผมเหม็นเหม็น
โอ้โห
เอาเจ็บรอยกับคนเราน่ะเร็ว
เออใส่บน อืม
ฮอดทันบ่เอา อาโลกลับมาน่ะสิฮอดทันบ่เอาไอ้ฮอดทัน
อืม
ไปเบิ่งคอนเสิร์ต RS แกมมี่ไป
วันนี้คอนเสิร์ตไอเอสแกมมี่
เบิ่งคอนเสิร์ต RS แกมมี่เบิ่งว่าซื้อลงไปคันบ่ซื้อกับไปเบิ่งคอนเสิร์ตคุณไป
กล้องไฟไล่
ไวมาก
เออคอนเสิร์ตกองหวยอะไรไปเบิ่งคอนเสิร์ต
กล้องไฟไล่
ไม่เห็นมึงเข้ามาแล้วแต่ใครไม่เห็นก็คือไม่เห็นเนาะ
กองหวยอะไร
ใครเข้ามาไวก็เห็นใครเข้ามาไม่ทันก็คือไม่เห็น
อะไรกินหลายแล้วคือว่าที่มุกกินแล้ว
นะ เขาดูเฉยๆนี่คนดูน่าจะหิวข้าวอะนะประมาณ 2-3 ทุ่มอะนะ อู้
เฮ้ย มา
อู
เขาจะกิน มาม่าบ่ได้กินดนละ
้ หอมไหมพี่ล่าหอมไหม
อยู่ลาวหาซื้อรถนี่ยากยาก อยู่ลาว
อยู่ลาวไปพ่อผู้สาวบ่
อืม
พ่อ
พ่อเต็มห้านเลยไปห้านเบียร์
เอาคือว่าไปสอบคือว่าไปร้านเบียร์
ใครท้องอืดใครไม่ขี้กดตะกร้าได้เลยค่ะ
ต่อบันเดียว
ไอ้ยุ้ยว่าเบิ่งเอาน้องซ้ายเด้อว่าซั่นบัดนี้เลิกอีหลีเลิกอีหลีเด้อพี่ล่าบาทนี่
เอาไหมไม่เห็นจ้าไม่เห็นเด้อ
พี่ว่า อุ๊ยคนโสดว่าซั่นว่าอีหลีเด้อพี่ล่าบาทนี่ว่าซั่นว่า
เออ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 
พี่เลยว่าแน่พี่เลยว่าจังซี่ล่ะเบิ่งเอาน้องซ้ายเอาเด้อบาทนี่ว่าซั่นได้จักมือ
เออ สองคนนี้แต่อยากหัวเออ
ได้จักมือเนาะ
ไอซีบ่
เออ
ไม่เห็นเห็นแต่ลิปติดแก้ม
มันติดอยู่เหรอ มันติดอยู่
ยังติดอยู่หั่นน่ะ เสือนขึ้นหลายอย่าง
นี่เนาะ
ตีรถไปหาวงดนตรีกองหวยไรก่อนนะไปหอมแก้ม
ใครมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะไฟเบอร์มี3รสชาติรสผลไม้เด้อไม่ปวดบิดนะคะไม่จูดระวังมันนะ
เบิ่งไอ้แคท เบิ่งไอ้แคทมันเฮ็ด
งูใหญ่
เฮ้ยว่าอีคำแก้วอันขนลุกแล้วนี่ไงก็ของยาย
เท่ากันตอนนี้คำแก้วก็เท่านี้แหละ
นะ
สิมาเท่าจังไดเบิ่งองค์ทองมันแน่
มีอโล
ลำทองมันใหญ่กว่าน่ะ
เดี๋ยวเจอกันหนูจะเลี้ยงใหญ่ๆ
เดี๋ยวโลเดียวใส่ประมาณนี้
โอ้โห
กำลังหยัดอาหารมัน
อาโรจะยัดอาหารคำแก้ว ใครที่มีปัญหาเรื่องปวดบิดเรื่องไม่ถ่ายถ่ายแข็งนะคะ
บัว
มีความเสี่ยงต่อการเป็นริดสีดวงนะคะใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะคะเดี๋ยวปักหมุดตะกร้า450ให้เลยตะกร้า450ตกกล่องละ150
กินสุกี้มากอะ แล้วก็แล้วจ้ะ
บาทครับกดดูตะกร้ากันก่อนได้นะคะพี่ๆกดดูตะกร้ากันก่อนได้นะ ขอโทรศัพท์หน่อย กดดูตะกร้ากันก่อนได้เลยนะคะ เมื่อวานปาไป60ตะกร้าวันนี้ได้อีกไหม วันนี้ได้อีกไหม ทำอะไรคะเพิ่งเข้ามาอุ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
คนขายเก่งมาก ขายตอนกลับลาวมีคนขายเก่งมาก
ไป เปลี่ยนเบอร์
ใช่ไหมเขาเก่งไหม
ออเดอร์ปังทุกวัน วันละ100กว่าออเดอร์ เก่งมาก
เก่งไหม
เอาถ้าแป้งเปลี่ยนเบอร์
เก่งมาก
แล้วเข้า TikTok ก็เอาเบอร์ใหม่เหรอ
พี่กูไก่บอกว่าหอมใหม่พี่จะสั่ง
ฮะ
ฮะ
หอมใหม่พี่จะสั่งไม่พี่กูไก่กินไม่ทันแล้วสั่งไฟเบอร์2เซตใหญ่แถมเสื้อไหมคะไม่ได้แถมแล้วค่ะเสื้อหมดแล้วค่ะ
เสื้อหมดนานเลยนะหมดหลายเดือนละ2 เดือนแล้วเนาะ
เสื้อหมดนานแล้วใช่ อาโลไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งแฟนสวยขนาดนี้ถ้าไปนาน นานกว่านั้นจะจำแฟนได้ไหมเนี่ยพูน่ะ
จำไม่ได้เลยสวยขึ้นมาก
โทรศัพท์
จอยละจอยลง
พี่มันนี่ลองเขาเบิ่งว่ามันสิ
จริงเหรอผอมลงเหรอ
ผอมลง
เด้งหา
อุ้ยพอใส่ไปรับน้องก็ใส่ชุดฟิตเนสเนาะแล้วเขาก็มองมาเขาก็ว่าผอมลงแน่เลยอะไรอย่างงี้ไม่
มันเข้ากับแป้งอยู่ ลองออกใหม่
เท่าเดิมนั่นแหละอย่ามามั่ว
เคาะ
อย่ามาอวยนะ
พูดจริง ผอมลง
จริงเหรอ ลงก็ลงประมาณโลนึงแหละ
สวยขึ้น
แป้งมีสองชิ้นใช่ปะ
หล่อขึ้นไหม
เราขึ้น
อ่า ตัดผมใหม่
แต่ดูว่ามันจะเด้งไปไหน
หอมหอมมีกิจิกดสั่ง หอมละ
อันนี้ยังเบอร์เก่าเลยเอาเบอร์เก่า
หอม หอมแล้วหอมผม
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่า
หอมผมนะ
เข้าไหม
หอมผมเนี่ย หอมผมหอมผม ผมเอาตกเลย
ใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน
ไปแล้วเข้าไหม
ย่าถามทุกคนในบ้านเนี่ยเขาพรรษาวันที่เท่าไหร่
มา วันที่หนึ่ง
เออยังเขา
เข้าพรรษาวันที่เท่าไหร่คะพี่
วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง
มัน
เอา
ลอง
หนึ่งวันที่หนึ่งหรือที่สอง
คน อาโลเป็นคนลาวคือหูจักเอาเฮาคือปึกแท้
วันที่หนึ่ง อ๋อ
<laughs> มันคือหูจักมันเข้ามือเดียวกันบ่
เบอร์ใหม่อะไร
อยู่ลาวเขาวันที่หนึ่งบุ้งอยู่ไทยเขาวันที่เท่าไหร่ที่มื้อเดียวแหละ
นั่น
080
วันที่2
อยู่ลาวเขาวันที่หนึ่ง
นั่น
916
เอาวันข้างคืนข้างแรงคือบ่คือกันว่าลาวกับไทยน่ะ
บ้านเฮาเขาวันที่2เนาะ
6356
วันที่สองดาวค่ะวันที่หนึ่ง
เครื่องนั่นอยู่บ้าน
แม่เขาจะไปถวายเทียนอยู่ลาวหรืออยู่ไทย ไปเมืองไปถวายเทียนอยู่ลาว
วันที่1วันอาสาฬหบูชาวันที่2เข้าพรรษา เฮ้ยวันที่1ก็จะได้ไปเวียนเทียนกับแฟน
วันที่หนึ่งเนี่ย
เช็คคิวแฟนก่อนนะอยู่ใส่
เข้าพรรษาเวียนเทียน
ขออนุญาตเช็คคิวแฟนแป๊บนึง
อยู่ลาวเวียนไงเวียนอยู่ท่าหลวงโอ้บางคนไปมันก็หลาย
จุดเทียนเวียนวน เราเอ้ยสองคนวนเอ้ยวนเวียน
เวียนเทียนไปเวียนเทียนแฟน
แม่มันวันเวียนเทียนแหละวันที่ว่าเข้าพรรษาที่อยู่ลาวเลือกเอา
แม่แค่ว่า
เหรอ
แม่น
เลือกได้พร้อมเตะ
เอาก็ที่ไปหู
ย่าวันที่2เขาต้องไปเฮ็ดเซอร์ไพรส์ เด็วันที่ 1อ่ะวันที่1อ่ะเขาอยู่วันที่1อ่ะเขาอยู่สระบุรี
เออ วันที่2พี่ลาสิไปนั่งเทียนบ่ล่ะ
ไปนั่งเทียน <laughs> เขาเจ็บพี่นั่งบ่คือ
เนี่ยนั่ง
อาโล่ใส่อีกแล้วอ่ะพี่ล่า
โอ้ยพี่ก็อยากนั่งอยู่แหละจิตใจพี่ ก็บ่ได้อยากที่จุดไอ้อันเป่าอย่างเดียวหรอกวะก็อยากนั่งเทียนอยู่
โอ้
วันที่2น่ะเขาที่ไปนอนอยู่อันชลบุรี
อุบลเขามีแห่เทียนใหญ่มากนะ
แน่
อาโลไม่ทันใช่ มาแล้วเหรออาโลมาแล้วค่ะ
โอ้ยอยู่ลาวเขามีแห่เทียนบ่น
แห่ละ
มีเทียนที่พึ่งแห่ใหญ่ๆคือจังยโสธร
ปราสาทเพิ่ง
มีไหม
ปราสาทเพิ่งอ่ะ
น่าจะแห่ละ
เขาเจ้าหัวนางเทียน พี่ๆใครสอบถามเกี่ยวกับไฟเบอร์ถามได้เลยนะคะ1กล่องมี5ซองนะคะ1กล่องมี5ซองมี3รสชาติคุณสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนใครชอบผลไม้ชนิดไหนลองได้หรือว่าจะสั่งเซต450คลาสรถได้เลย สั่งเซต 450คลาสรถได้เลยนะคะไม่ปวดบิดแล้วก็มันจะเป็นแบบ
ฮัลโหล
feel ปรับสมดุลในลำไส้วันนี้ไม่ได้กินไฟเบอร์เลยนะแต่ก็ถ่าย ทั้งวันเนี่ยเป็นแบบคือเหมือนเป็นการแบบเหมือนกินแล้วก็ถ่ายออกกินแล้วก็ถ่ายออกเป็นกลายเป็นคนระบบขับถ่ายดีไปเลยอะ่ะ ให้กินติดต่อกันนะคะทุกคนอย่างน้อยสัก2สัปดาห์เนี่ยเอาเซต450ไปกินแล้วก็กินติดต่อกันทุกวันลองดูนะระบบขับถ่ายจะดีขึ้น ระบบขับถ่ายจะดีขึ้นนะคะเพราะว่ามีพรีไบโอติกปรับสมดุลในลำไส้อิจฉาคนมีคู่เวียนเทียนน้องย่าไปเวียนเทียนที่ไหนโอ้วัดพญาสุเรนอ่ะคนเยอะมากเลยอ่ะ
เต็มบ่มีคนมองจอดรถพุ่นล่ะ
ใช่ไม่มีที่จอดแล้วก็คือออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันต้องไปวัดที่มีที่จอดกว้างๆคิดยังไม่ออกว่าจะไปไหน
ไม่ใช่คือหนึ่ง
แม่พี่ก็เป็นกินก็บ่กินก็ทายแม่นแล้ว
ไปตั้งแต่หัววันสองไป ไทยๆเทียไปไทยๆเทียนหนึ่ง
สินค้า
โอ้
คุณภาพ
ไปดึกๆได้
คนสั่งทุกวัน
ไปดึก
วันนี้น้องย่าเป็นไข้ไหมไม่เป็นไข้ค่ะแต่ว่าเดินไม่ค่อยได้ก็แบบอยากให้แฟนเขี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เจีย
เขี่ย
เจียเคลียร์เนี่ยนี่เคลียร์นี่
เอากับบ้านเขาเอิ้นเคลีย
เนี่ย
อีหยังเคลียร์
เนี่ย อันนี้
เคลียร์เนี่ยขี้คอแม่บ้านพี่ล่าเอิ้นอย่างเคลียร์
เกียร์เกียร์เกียร์
น่ะกอไก่อันนี้เอิ้นจอจานเจีย
เจีย
แล้วเคลียร์มาแต่ใส่บาทเนี่ย
เจีย
ก็เกียร์หนูนี่บ้านหนูเอิ้นเกียร์
เจีย
เกียร์ว่าหันเพิ่นว่าเคลียร์พี่นี้เป็น
เออผู้ใดมา
เจีย
เคลียร์
เคลียร์
เออหนูเอิ้นหนูเคลียร์
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นว่าเคลียร์นี่เคลียร์อันนี้เคลียร์
เออเจ้าของว่าเคลียร์โลว่าเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์โลหรือ
อันนี้เคลียร์
เออ
วางสิ
เจียวาสัน
เอาอย่าปิด
น้องย่าสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะปีนี้ย่าก็มีคนลอยกระทง
ลอยกระทงอยู่ลาว
เอาของแม่ไปส่งด้วยนะ
ใช่ ปีที่แล้วลอยกระทงคนเดียว
ไหน ถ้าในแพ็คดูปิดแล้ว
ลอยกระทงเลยวะเออเดือนเก้านี่เดือนเนี่ย
เอา ย่านเบ้าเซินขึ้นเด้สิมาว่าจังสีบับพี่เด้
เอาไม่ใช่ใน TikTok หรอ
จริงปีที่แล้วลอยกระทงคนเดียว
แล้วปีนี้สิร้อยกับไผ
ปีนี้ก็ลอยกับแฟน
สั่งก็ส่งไปนี่เลยสั่งกับแม่
ปีแรกนี่เขาก็ลอยคนเดียว
เหรอ
เออก็ส่งไปกับอันนี้เลย
พี่ร้อยคนเดียวทุกปีตอนพี่มีแฟนพี่กับสิร้อยคนเดียว
ถ้าเป็นแฟดเป็น JNT อ่ะ
ตะกร้ากันแดดกับเซรั่มมีค่ะเดี๋ยวปักให้นะคะเดี๋ยวให้โลปักให้นะ
มีครับผมเดี๋ยวปักให้ ครับเดี๋ยวปักให้นะ
ว่าปีนี้พี่ก็ร้อยสามคน
ตะกร้าคู่เนาะ590
เปิด
เวียนเทียนสามคนเวียนเทียนอันยาล่าโล <laughs> แล้วก็ร้อยกระทงกับยาล่าโล
โอ้สามคนเนาะไม่ต้องเป็นครู
เออสามคน แมน
ไปเวียนอยู่หลวงพระบาง ชุดงามเลย
เหรอ
เขาเฮ็ดเป็น
เออเป็นจะไปอยู่เด้
แบบเป็นพญานาคเป็นพญานาคนะอ้อมสายลงมา
เดือนใดวะ
เออเขาต้องได้ไปจังสั้นเดี๋ยวมันจะสิมี
งาม
ส่วนมากร้อยกระทงเขาติดงาน
อหย่าง หนึ่งกล่องมี5ซองค่ะ
ลอยกระทงอยู่ไทยอยู่ลาวบ่คนละมื้อตี
อ๋อคนละมืออีกนี่หว่า
อยู่ลาวแม่นทรงเรือแล้วล่ะแม่นลอย
เออ
บุญทรงเรือ
หนึ่งกล่องมี5ซองนะคะ
จะเบิ่งบุญทรงเรือ
เอาไปลอง1กล่องก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวได้กลับมาสั่งใหม่แน่นอนเด้อ ในใครกินแล้วเป็น feel แบบไหนสามารถคอมเมนต์บอกพี่ๆที่กำลังตัดสินใจซื้อได้นะคะใครตัดสินใจซื้ออยู่เข้าไปชมตะกร้ากันก่อนได้คอมเมนต์รีวิวตะกร้ากว่า 2,000 กว่าคอมเมนต์นะทุกคนนะคอมเมนต์ตะกร้า5ดาวนะจ๊ะ ลองไปอ่านดูบางคนก็นอนลงนะคะระบบเผาผลาญดีขึ้นการขับถ่ายดีขึ้นก็ทำให้นอนลงพุงหมาน้อยยุบนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของส้มแขกดักจับไขมันยับยั้งการเกิดไขมันส่วนเกินในร่างกาย เด้อ กดตะกร้าได้เลยนะคะกินแล้วไฟเบอร์ฟิลแฟนคือไฟเบอร์ฟิลแฟน อิจฉาคนสิไปร้อยกระทงกับแฟนร้อยกระทงเดือนพฤศจิกาพุ่น
ตุลา บออยู่ลาว
ของเราตุลา
อยู่ลาว30ตุลา
บอกไม่รู้ว่าเดือนนี้มันจะตรงวันเพ็ญเดือน12ตรงกับวันอะไรไม่รู้
แต่ บุญธาตุหลวงแม่นบุญธาตุหลวงแม่นออกพรรษา
บุญบั้งไฟเดือนหกอะ
แม่น ขายมาแล้ว
ใครอยากนอนลงแนะนำให้งดข้าวเย็นกินข้าวเย็นประมาณ 5:30 ห้ามเกิน6 โมงแล้วประมาณ3 ทุ่มกินไฟเบอร์ตื่นเช้ามาให้ถ่ายประมาณตี 5นะคะถ่ายประมาณตี 5จะเป็นช่วงเวลาขับถ่ายที่ดีมากเราตื่นมา 7-8 โมงเช้ามันจะโล่งท้องสบายท้อง
อยู่ต่างประเทศข้อยก็อยากซื้อเด้ล่ะ